วัดนี้ไม่ต้องจองก็เข้าได้ ถ้าดวงแข็งพอ เรื่องมันมีอยู่ว่าเรากับแฟนไปเที่ยวฮ่องกง แล้วก็บอกแฟนไว้ชัดเลยว่าอยากไปวัดซีซ่านมาก เพราะว่ามันต้องจองล่วงหน้าให้จองให้หน่อย แต่พอถึงวันจริง แฟนดันลืมจอง แล้วมันตรงกับวันหยุดยาวของจีนก็คือวันชาติจีน คนแน่นทั้งเมืองอะเราก็เลยตั้งจิตบอกเจ้าแม่กวนอิมว่าลูกมาถึงแล้วแถมอุ้มท้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกล ขอให้มีโอกาสได้ไปเจอท่านด้วยตัวเองด้วยเถิดแล้วอยู่ดีๆ แฟนบอกว่าได้คิวแล้ว เหมือนนางจ่ายตังค์ซื้อคิวจากแอปอะไรไม่รู้ของจีนสักอย่าง สรุปได้ไปวันสุดท้าย วันที่ต้องกลับพอดีแบบเฉียดฉิวมากทุกคน พอได้เข้าไปก็คือโหเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ สมคำร่ำลือ ด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าเป็นทะเล บรรยากาศเงียบสงบมาก และที่นี่ไม่คิดค่าเข้าทุกอย่างฟรีหมด วิธีการไหว้คือเราจะตักน้ำแล้วเดินไปขอพรหน้าองค์ท่าน แล้วเทน้ำเป็นการถวายแล้วก็ขอพรเป็นอะไรที่เรียบง่าย แต่รู้สึกสงบสุขและทรงพลังอย่างบอกไม่ถูก ใครจะมาเตือนไว้ก่อนเลย อย่าลืมจองล่วงหน้าเด็ดขาดไม่งั้นต้องพึ่งแต้มบุญแบบเรา